สวัสดีครับผมของคนอีสานบ้านนอกครับผม วันนี้พามากินข้าวเที่ยงครับได้ก้อยมาถุงหนึ่งครับซื้อก้อยมา กับข้าวเหนียวครับผม ขึ้นอยากครับไม่ซื้อมากิน กินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับ ก้อยครับเดือดแดงๆเลย นี่ครับประมาณนี้ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่ มากินข้าวมันนะครับ กินข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวออกไปเฮ็ดงานต่อครับผม แดดฮ้อนครับปีใหม่แต่ว่าฮ้อนบ่หนาวเด้อ อยู่ทาง นี่ ที่รถตากแดดมันมือครับแดดฮ้อน ดำมาแล้ว คำยังไงครับผมจังสาใจ กินดิบดูๆนี่ต้องกินยาถ่ายพยาธิ ดูๆเลยครับ ปีนึงจักสามเทียกันยังดีครับ เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพ และร่างกาย มาเด้อครับมาเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้น เดี๋ยวมื้อแลง จะไปยิงนกครับผม คนอีสานบ้านนอกต้องสายมืดครับ ออกหากินยามคืนอย่างเดียวครับ เขาทายอยู่ครับลาบร้านเนี่ย แซ่บอยู่ หาลังมือก็ บ่แซ่บหาลังมือก็แซ่บแต่หลายลังมือแซ่บแล้วครับ พริกสุกครับ บ่เผ็ดครับมันสุกแล้ว สุกแล้วบ่มีเผ็ดครับ การกินลาบต้องคุยคำยังไงครับ ต้องถึงรสชาติ ไม่กินยอมๆบ่ได้ครับบ่แม่นป่นเนาะ ก็กินยอมๆพอดีได้จำเอาไหม แต่ป่นผมยังคุยครับ ครับผมในม่วงมาสามเปียง แจ่มกับม่วงกับแซ่บเพื่อนนะครับ ก้อยกินแจ่มกับม่วง โอ้ฝานหอดเจียนมันใจเนาะ เข้ากันอยู่เลยครับ คำใหญ่ๆครับผมคำใหญ่ๆเลย บะม่วง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็จะขออนุญาตกินข้าวต้อยมันแล้วครับภาษากินข้าวซื่อๆครับ ก็ ถ่าย ให้ได้เบิ่ง ก็ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับจะไปล่าสัตว์อีหยังมาเฮ็ดเมนูอีหยังอาหารป่าแบบใด ก็ ที่ เอามา นำเสนอให้ได้เบิ่งนะครับ อาหารแนวป่าสไตล์คนอีสานบ้านนอกครับ ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับกดแชร์ให้แหน่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม กะ สวัสดีครับ